สวัสดีครับผมวันนี้ก็มากับเกม BrickForce นะครับผม BrickForce ก็คือเกมยิงปืนบวก Minecraft แต่ว่าไม่สามารถสร้างเองได้นะครับ นอกจากคนสร้างด่านนะครับ ผมก็ขี้เกียจสร้างนะครับ รอคุณเลียวมานะครับ ผมก็ ไม่มีเดี๋ยวให้ดูเริ่มต้นเลยครับ แป๊บหนึ่งครับ รอครับ นี่ครับนี่คือชุด เริ่มต้นกับอาวุธเริ่มต้นนะฮะ น่ารักนะครับ น่ารักกว่าไอ้นั่นอีกครับ ชื่อจำไว้นะครับ ชื่อ BrickForce นะครับ นี่ครับ นี่คือระเบิดนะฮะ อันนี้ก็เป็นไขควงก็คืออาวุธโจมตีใกล้ครับ อันนี้ก็คือลูกเกอร์ลูเกียอะไรเนี่ยแหละครับ อันนี้ผมก็ลืมชื่อครับ ไออาวุธหลักก็ลืมชื่ออีก ไม่รู้ครับ เท่าที่รู้ผมชอบมันไม่ ตอนนี้มันไม่มีอีกอะ อะไรเนี่ย หมดอะไรเนี่ย ไม่ชอบ ส่วนใหญ่เกมนี้มันเป็นเล่นแบบทีมนะฮะ แต่เล่นแบบเดี่ยวก็มีครับ แต่ว่าแบบเดี่ยวมันไม่ค่อยมีคนเล่น ส่วนใหญ่จะเล่นแบบทีมซะมากกว่านะครับ ก็เกิดมาแล้วอู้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 สะดุดตั้งแต่เริ่มไปครับ ไปครับ โอ้ย ไปเด้โอ้ย เออ เป็นชุด โอ เออ เออ เสียงดัง โอ โอเยส โอเยสบิ โอ้เสียงระเบิดนะครับ เสียงดังไปหน่อยครับ ขอโทษทีครับ ก็ go go ความแหลกเท่าไวครับเดือดเลย โอ้ผมไม่มีหมวก ผมตายก่อนเด้อ ผมตายไปสองรอบแล้วนะเท่าที่รู้ แต่ บริชอตแบทแมน ชื่อ โอ้โนช่วยผมด้วย เย้ ล่วงแมป แอะดีจะเปล่า โอ้ผมจะเก็บเงินซื้อ AK นะครับถูกดี เอาบ๊อบเบอร์ไปกิน วู้ ปุ่มปุ่มปุ่มเป็นชุดโก้ อย่าหยุดนี่ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป แอะ ตายเลย โอ้ ทีมไหนมีโอ้ทีมเท่ากันแล้ว โอ้แหลกแหลกจัดโอ้ ใส่ปืนครับ แอบตาย นี่ครับผมยังไม่ซื้อชุดผมเลยกากนะ ชุดทำให้ป้องกันหัวป้องกันตัวได้ดีขึ้นโอ้ติดเจ็ตแพ็ก สงสัยไอ้นี่รวยแล้ว ถอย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  เอ้ยตาย เอาบอมเบอร์ไปกิน ออกไป โอ้ย โดนระเบิดของตัวเอง บึ้ม ซึ่งแต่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  แต่แต่แต่ แต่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  อุส อุสเออ ตายอีกแล้วนะครับผมก็ฝ่ายบูไม่เทพนะฮะ ฝ่ายเรากากว่า เอาระเบิดไปกิน บึ้ม ไปต่อ ไปต่อครับโอ้เสียงดังเกือบไม่ได้ยินเสียงผมหัวครับ โอ้โดอย่าถือไอ้นี้มาใส่ ถูกยิงตาย อย่าหัวเราะอย่าหัวเราะ เอาบอมไปกินวู้ บึ้มดี บุก sniper เกมนี้มันไม่มีลูกซองนะฮะมันมีแต่ snipe กับปืนกลนะฮะ เก็บระเบิดให้พร้อมโยนไป บึ้ม เป็นเกมมาครับบวก FPS นะฮะ แต่มันไม่ได้ของค่ายโมจักนะฮะ โมจักมันคงไม่เป็นแบบนี้หรอกครับ ผมก็ลืมชื่อค่ายแล้วครับขอโทษทีครับ โชคดีนะครับที่ชอบ แต่ก็ต้องขอขอบคุณคนที่ คนเดียวเขายังไม่ได้โหลดนะครับแล้วตอนนี้เขาไปเรียนพิเศษแล้วด้วยครับ no กูจะถอย แพ้เยย แพ้เบยครับ นี่คือพวกชายจะอยู่ด้านบนแล้วก็ชายโยอยู่ด้านบนนะ ส่วนเราไม่รู้นะฮะผมเพราะเราไม่ได้แต่งตัวบางคนก็ใส่ชุดแบบเรา เราก็งงแบบแดกต่อไป เอาละครับผมก็ อันนี้ อะไรเนี่ย โหมดอ๋อ Build and Destroy ครับ Playground Build and Destroy เหนื่อย เดี๋ยวนะครับรอไอ้นี่ครับ ผมชอบ Build and Destroy นะครับ มันมาก เดี๋ยวนะครับ มันใหญ่มาก เอ้ย ไม่ใช่ มันสนุกมากนะฮะ Aeroplane เหรอ โอ้ น่าเล่นยิบกูยังไม่เคยเล่นแบบนี้เลย กูจะต้องเข้าไปเล่น โอ้ แบบนี้มันเหมือนสงครามครั้งที่สองเนี่ย ไปครับแตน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 โอ้ย ไม่ใช่ กดเดี๋ยว